ปกติในการต่อสายใช้งานเบรกเกอร์ RCBO 1P+N นะครับเราก็จะต่อสายไลน์เข้าที่ขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ครับ และต่อสายไลน์นะครับไปยังโหลดจากขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ครับ และต่อสาย neutral ออกไปยังโหลดจากขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ครับ และต่อสาย neutral ของอุปกรณ์ RCBO นะครับไปยัง neutral bar ครับ และเมื่อเรา on เบรกเกอร์และเปิดใช้งานนะครับเราก็จะใช้งานโหลดไฟฟ้าวงจรนั้นได้อย่างปลอดภัยครับ แต่ถ้าเกิดความไม่เข้าใจในการติดตั้งนะครับ ก็จะทำให้เบรกเกอร์ RCBO นั้นทริปได้ครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับ หากเพื่อนๆใช้งานเบรกเกอร์ RCBO 1P+N นะครับแล้วเกิดความไม่เข้าใจในการเดินสาย ยกตัวอย่างเช่น การเดินสาย neutral ของโหลดมาที่ neutral bar ในตู้ไฟฟ้า แทนที่จะต้องต่อสาย neutral ของโหลดมายังขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO เมื่อทำการจ่ายไฟนะครับและเปิดสวิตช์ใช้งานโหลด เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าเบรกเกอร์ RCBO ก็จะทริปครับ ซึ่งสาเหตุในการทริปนะครับก็เพราะว่าเมื่อเรา on เบรกเกอร์ไฟก็จะไหลออกจากเบรกเกอร์มารอที่สวิตช์ครับ และเมื่อเราต้องการใช้งานโหลดนะครับโดยการกดที่สวิตช์กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านสวิตช์ไปยังโหลด แล้วไหลกลับมายังสาย neutral มายัง neutral bar และไหลกลับไปยังแหล่งจ่ายไฟแทนที่จะต้องไหลกลับมายังขั้ว N ของ RCBO ครับ ซึ่งจะส่งผลให้อุปกรณ์ตรวจจับกระแสไฟรั่วและอุปกรณ์ CT ที่คล้องอยู่ที่ขั้ว L และขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO ตรวจจับได้ว่ามีกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากขั้ว L แต่ไม่มีกระแสไฟฟ้าที่ไหลกลับมาทางขั้ว N ครับ อุปกรณ์ตรวจจับภายในเบรกเกอร์นะครับก็จะสั่งปลดกลไกเบรกเกอร์จึงทริปครับ ตัวอย่างปัญหาหนึ่งที่พบเจอได้บ่อยนะครับก็คือการใช้งานเบรกเกอร์ RCBO 1P+N กับโหลดวงจรเดิมอยู่ เช่น วงจรของต้อนรับไฟฟ้าที่ต่อสายไลน์และสาย neutral มาจาก RCBO ครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับเกิดมีการเพิ่มโหลดไฟฟ้าใหม่ แต่มีการเดินสาย neutral ของโหลดใหม่ไปยัง neutral bar ครับ เมื่อ on breaker นะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่า RCBO ยังคงทำงานปกติอยู่นะครับ แต่เมื่อมีการใช้งานโหลดไฟฟ้าใหม่ที่ติดตั้งนะครับ ทันทีที่เริ่มใช้งานเบรกเกอร์ RCBO ก็จะทริปครับ ซึ่งสาเหตุของการทริปนะครับก็เกิดมาจากกระแสไฟฟ้าส่วนหนึ่งนั้นไหลกลับผ่านทางสายนิวทรัลครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากเพื่อนๆใช้งานเบรกเกอร์ RCBO 1P+N นะครับเพื่อนๆจะต้องต่อสายไลน์และสายนิวทรัลจาก RCBO ให้กับอุปกรณ์ทุกตัวในวงจรนี้ครับเบรกเกอร์ RCBO จึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และถ้ามีอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งในวงจรนะครับเกิดไฟฟ้ารั่วเกินค่าพิกัดการตัดกระแสไฟฟ้ารั่วที่เบรกเกอร์ RCBO กำหนดไว้เบรกเกอร์ RCBO ก็จะตัดวงจรโดยอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจการทดลองการต่อสายเบรกเกอร์ RCBO 1P+N แบบวิธีต่างๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนดูได้จากเนื้อหาในคลิปนี้ครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Eaton นะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.